ในช่วงต้นเดือน เราได้นำเสนอถึงยอดขายที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมากของ Isuzu D-MAX นำห่าง Toyota Hilux Revo ถึง 8,000 กว่าคัน ล่าสุด Toyota Motor ประเทศไทย ได้รายงานสถิติการขายรถยนต์ ประจำเดือนกันยายน 2565 อย่างเป็นทางการ พร้อมรายละเอียด โดยมีตัวเลขการขายทั้งอุตสาหกรรม รวมทั้งสิ้น 74,150 คัน เพิ่มขึ้น 15.6% ประกอบด้วย รถยนต์นั่ง 23,074 คัน ลดลง 8.6% รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ 51,076 คัน เพิ่มขึ้น 31.4% และรถกระบะขนาด 1 ตันใน segment นี้ มีจำนวน 41,396 คัน เพิ่มขึ้น 31.4% ปิดไตรมาสที่ 3 ด้วยยอดขาย 633,687 คัน เติบโต 19.1% การที่ตลาดรถยนต์นั่งมีอัตราการเติบโตลดลง 8.6% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา เป็นผลมาจากการชะลอตัวของตลาดในช่วงฤดูฝน ซึ่งลูกค้ามีความกังวลต่อสถานการณ์น้ำท่วม ซึ่งเกิดขึ้นทั่วไป ส่งผลให้เกิดการชะลอการตัดสินใจซื้อ ขณะที่ตลาดรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ด้วยอัตราการเติบโตที่ 31.4% และตัวเลขการขาย 51,076 คัน สะท้อนเห็นถึงการพลิกฟื้นของเศรษฐกิจที่กำลังดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่การขาดแคลนชิปในการผลิตยังคงเป็นปัญหาสำคัญ ตลาดรถยนต์กำลังเดินหน้าเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นในไตรมาสสุดท้าย โดยปิดตัวเลขการขายไตรมาสที่ 3 ด้วยตัวเลข 633,687 คัน มากกว่าสถิติการขายในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา 19.1% และมีแนวโน้มเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง จากสภาพเศรษฐกิจโดยรวมที่กำลังฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด -19 และยังเป็นช่วงฤดูการขายไฮซีซั่นของสินค้าทุกประเภท ประกอบกับการทุ่มแคมเปญและกิจกรรมการตลาดในพื้นที่ของรถยนต์ทุกยี่ห้อ ก่อนจะไปปิดตัวเลขการขายประจำปีในงาน Motor Expo ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนธันวาคม ตลาดรถกระบะเพียวปิกอัพประจำเดือนกันยายน 2565 มีประมาณการขาย 34,749 คัน เพิ่มขึ้น 28.1% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ 1 Isuzu D-MAX อันดับ 2 Toyota Hilux Revo อันดับ 3 Ford Ranger อันดับ 4 Mitsubishi Triton อันดับ 5 Nissan Navara อันดับ 6 Mazda BT-50 และอันดับ 7 MG Extender ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาจากที่หลายคนคาดการณ์ว่า Isuzu D-MAX อาจจะถูก Toyota Hilux Revo ที่มีการเปิดตัวรุ่น Revo D และรุ่นปรับปรุงใหม่ออกมาตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคม ชิงส่วนแบ่งทางการตลาดกลับไปพอสมควรจากความสดใหม่ของสินค้า แต่ยอดขายที่ออกมาดูจะตรงกันข้าม เพราะ D-MAX ทิ้งห่างไปมากกว่า 8,000 คันในเดือนเดียว เรียกว่าทำยอดขายที่สูงสุดของปี สวนทางกับ Hilux Revo ที่มียอดขายต่ำสุดของปี ทั้งที่ในขณะนั้น Isuzu ก็ยังไม่ได้เปิดตัว D-MAX Magic Eyes ออกมากระตุ้นตลาดด้วยซ้ำ ซึ่งยอดขายในเดือนนี้อาจจะเป็นตัวตัดสินได้ว่า Isuzu D-MAX น่าจะคว้าแชมป์ยอดขายรถยนต์และรถกระบะสูงที่สุดของปีไปได้อีกครั้งในปีนี้ แม้ว่าจะยังเหลือยอดขายใน 3 เดือนที่เหลือก็ตาม ข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือยอดขาย Ford Ranger ที่พุ่งสูงขึ้นมากกว่า 100% เมื่อเทียบกับปีก่อน หรือมากกว่า 2 เท่าของคู่แข่งอย่าง Mitsubishi Triton ถือว่าเป็นการสะท้อนการแข่งขันได้ชัดเจน หลังจากที่ Ford ได้ทำการส่งมอบรถได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้ว ในขณะที่ Mazda BT-50 ก็ถือว่ามาถูกทาง เพราะสามารถหนีอันดับสุดท้ายขึ้นมานำ MG Extender ได้จากโปรโมชั่นในเรื่องราคาที่มีระยะเวลาจำกัด ทำให้ต้องลุ้นในเดือนต่อๆไปว่า Mazda จะมีแนวทางหรือกลยุทธ์ทางการตลาดใหม่อย่างไรต่อไป ที่น่าเป็นห่วงก็คือ Nissan Navara และ MG Extender ที่ยอดขายตกลงฮวบฮาบ และไม่มีวี่แววของการกระตุ้นตลาดที่น่าสนใจออกมา ตลาดรถกระบะเพียวปิกอัพใน 9 เดือนแรกของปี 2565 มีปริมาณการขาย 293,539 คัน เพิ่มขึ้น 22.0% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา อันดับ 1 Isuzu D-MAX อันดับ 2 Toyota Hilux Revo อันดับ 3 Ford Ranger อันดับ 4 Mitsubishi Triton อันดับ 5 Nissan Navara อันดับ 6 MG Extender และอันดับ 7 Mazda BT-50 ด้วยระยะห่างถึงเกือบ 30,000 คัน และเวลาอีก 3 เดือนที่เหลือของปี ถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อก Isuzu D-MAX ก็คงได้ฉลองแชมป์รถกระบะปิกอัพที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยไปอีก 1 ปี และมีโอกาสคว้าแชมป์ต่อเนื่องในปีหน้า หรือจนกว่า Toyota จะทำการเปิดตัว Hilux Generation ใหม่ เพราะจากความพยายามหลากหลายรูปแบบ ดูเหมือนว่าการกระตุ้นตลาดให้กับ Hilux Revo โฉมปัจจุบันจะไม่ได้ผลตามที่คาดการเอาไว้ แถม Isuzu ก็เพิ่งแนะนำ D-MAX รุ่นอัปเกรดใหม่เข้าสู่ตลาดเมื่อต้นเดือนตุลาคมนี้ นั่นทำให้การแข่งขันระหว่าง2เจ้าตลาดอาจจะปิดฉากไปก่อนไตรมาสสุดท้ายของปีด้วยซ้ำ ส่วนรถกระบะอื่นๆ ยอดขายก็เป็นไปตามทิศทางของยอดขายรายเดือน และแม้ว่าจะมีข่าวการเปิดตัว Mitsubishi Triton โฉมใหม่มาได้พักใหญ่ แต่ Mitsubishi ก็สามารถรักษาระดับยอดขายได้อย่างน่าพอใจ กล่าวคือไม่ได้รับผลกระทบจากการชะลอซื้อเพื่อรอดูโฉมใหม่ก่อนมากนัก สำหรับอีก 3 เดือนที่เหลือก็คงได้มีลุ้นกันสนุกๆว่า Ford Ranger โฉมใหม่จะไปได้ไกลแค่ไหนสำหรับปีนี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ